ดีป้า จัด Accelerate Digital Agriculture ครั้งที่ 6 and Pitching Day ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เปิดโลกเกษตรอัจฉริยะ คัดสรรสุดยอดตัวแทนร่วมชิงชัย ในเวทีเกษตรดิจิทัลระดับประเทศ เร่งเครื่องยกระดับทักษะการประยุกต์ใช้โดรนเพื่อการเกษตร IoT ภาคการเกษตรอัจฉริยะ แทรกเตอร์การเกษตรอัจฉริยะแก่กลุ่มชุมชน เกษตรกร และช่างชุมชน พร้อมเปิดเวทีประชันไอเดีย แผนพัฒนาชุมชน ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล หาตัวแทนภาคเหนือ ร่วมชิงชัยใน Digital Agriculture Final Pitching Day ภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัล โดยได้รับเกียรติจากนายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม และมีดร.ปริสาร รักวาทิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ดีป้า และนายบุญทวี ดวงนิราช ณ อาคารสำนักงานดีป้า สาขาภาคเหนือตอนบน